เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่เกม Zone four Extreme ของเราเช่นเคยนะครับผมอัปเดตแพทชใหม่วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับแพทชนี้นะครับมีอะไรเข้ามากันบ้างนะซึ่งวันนี้ลงคลิปช้านิดนึงนะครับเน็ตล่มครับ <laughs> เน็ตล่มครับผมอ่ะเพิ่งใช้ได้เลยตอนหนึ่งตอนนี้หนึ่งทุ่มหกนาทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าแฟนเพจเลยนะครับทุกคนก็ติดตามแฟนเพจไว้นะแล้วก็เข้ากลุ่มไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดแบบข่าวแบบว่ามีกิจกรรมอะไรมาหรือว่าอืมมีของอะไรที่แบบผู้ผู้เล่นน่ะขุดได้หรือว่าเปิดได้อยากแชร์กันแล้วก็ใครอยากซื้ออ่ะก็เข้ากลุ่มกันไว้นะกลุ่มไปหาลิงก์กันเอาเข้าเข้าทุยลิ้นพันขอโทษขอไปครับทุกคนไปหาเข้ากันเอาเองแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปอ่าพรีวิวแพทชใหม่เฉยๆนะทุกคน อันดับแรกเลยนะผมเข้ามาที่อ่าไม่ใช่เติมเงินดิแลกไอเทมเออแลกโค้ดไปก่อนนะโค้ดฟรีโค้ดฟรีอ่ะโค้ดถึงวันที่สิบสี่ สี่โมงเย็นนะครับก็คือพรุ่งนี้สี่โมงเย็นเนาะรีบใช้กันนะทุกคน กดยืนยันโอเคได้หัวใจแลกเปลี่ยนไม่ได้เนาะแล้วก็เกิดเร็วกด F ครับของที่อัปเดตเข้ามานะผมวันนี้นะครับรายละเอียดการอัปเดตในครั้งนี้นะครับแพทชุด General Set นะครับอาเขตในเมืองไชน่าหรือเซตจีนนั่นเองนะปรับสมดุสมดุล status ชุดจีนนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสามารถของอาชีพนินจาปรับแก้ไขแหวนแซมบ้าริงนะครับปรับแก้ไขโหมดโซนโฟโหมดโซนสี่ทัวร์นาเมนต์แบบ สอง วี สอง ให้สามารถแข่งขันได้ตามปกตินำไข่ lucky ออกจากร้านค้า ดี Shop นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพปลากรอบกันครับ <laughs> ภาพปลากรอบนะ โอเคอัพแพชวันนี้เนาะกิจกรรมคูณมันยกกำลังสองเอ้ยมาอีกแล้วครับผมกิจกรรมนี้นะตั้งแต่เวลาห้าโมงถึงหกโมงสองทุ่มถึงสามทุ่มทำไมไม่ต่อกันห้าโมงถึงสามทุ่มไปเลยอะเว้นเว้นหนึ่งทุ่มไว้ทำไมอะแล้วก็กิจกรรมเซนคูณสองนะครับไม่มีตกปลามีแต่กิจกรรมขุดคูณสองนะน่าจะใช่นะไม่มีตกปลานะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบแปดนะครับก็มีกิจกรรมคูณเซนนะครับแล้วก็เซนคูณสองนะครับแล้วก็กิจกรรมขุดนะครับคูณสอง drill เออไม่ใช่ขุดนี่หว่าไม่ใช่ แค่สว่านนะครับ drill เนี่ยหมายถึงน่าจะหมายถึงทั้งเบ็ดทั้งสว่านนะทุกคนอันนี้น่าจะใช่นะแต่ในเพจไม่มีบอกใช่ไหมในเพจไม่มีบอกนะว่าอัพเข้ามานะครับคูณเซนจะมีตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มก็คือประมาณสองชั่วโมงเนาะแล้วก็มีช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับเป็นวันที่สิบห้ากับสิบหกส่วนวันที่สิบเจ็ดมีทั้งคูณเซนแล้วก็อ่า ขุดคูณสองเนาะตั้งแต่เวลาเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับวันที่สิบแปดก็มีสองกิจกรรมเหมือนกันนะครับเก้าโมงถึงสิบโมงสองทุ่มถึงสาม สามทุ่มเหมือนกันเลยนะครับวันนี้ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะสองทุ่มเดี๋ยวเรามาขุดกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ทำคลิปหรอกนะผมอาจจะซื้อสว่านขุดสักหนึ่งเพราะว่ามันขุดคูณสองแค่หนึ่งชั่วโมงนะเนี่ยนะครับหรืออาจจะทำรวบกันเลยนะเดี๋ยวมารวมทีเดียวเนาะ <laughs> ไม่รู้ดูก่อนแล้วกันนะคูณเซนทั้งในโหมด Arcade และ พี วี พี อ่าโอเคตามนี้ปรับสมดุล skill อาชีพนินจายกเว้นท่ากด Q W และ E นะครับเพิ่มความแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมมีเพิ่ม สามร้อย หนึ่งร้อย เข้ามาด้วยนะถ้าอะไรไม่รู้นะทุกคนไปหาดูกันเอานะแก้ไขแหวนแซมบ้าครับผม status cri damage บวกเจ็ดนะครับ เอช พี ห้าร้อยห้าสิบ เอส พี สามร้อยห้าสิบนะระดับ unique ครับผมแล้วก็เพิ่มชุด General ใน Arcade เมือง China Grave หนึ่ง Grave สอง Grave อ่ะทำไม Grave สองมามาสองอันวะเนี่ย Grave สาม Grave สี่นะครับแล้วก็ Arcade Temple นะครับประมาณนี้ปรับสมดุลให้กับ status ชุด General Set นะครับอาจจะแสดงผลผิดพลาดแต่ผู้เล่นจะยังได้รับสถานะของชุดเซตครบถ้วนอ่ามันมีบอกมาเนี่ยว่าใส่ครบได้บวกอะไรบ้างไม่น่ามีบอกนะอันนี้เป็นระดับ High นะ status ก็ประมาณนี้เนาะอ่าขอบฟ้าระดับ unique ครับอันนี้บวก special นะส่วนหลังนะสามสิบห้าน้อยกว่าของไอเซตไอล็อกเกอร์อย่างเงี้ยส่วนหลังเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้หลังเหมือนกันเหรอหรือว่าอะไรอ่ะหรือว่าแหวนไม่แน่ใจแหวนน่าจะเป็นอันนี้อันนี้ spear มันไม่บอกนะ shield นี้น่าจะเป็นหลังแหละนะครับ มันมีกี่ส่วนวะเนี่ยทำไมมีสิบส่วนวะ มันมีสิบส่วนเลยเหรอทุกคน นะน่าจะต้องเลือกใส่แค่เก้าส่วนนะ สองอันนี้น่าจะเป็นหลังนะ เนี่ย shield กับ spear เนี่ยนะครับน่าจะเป็นหลังนะครับบวกเหมือนกันเลยหน้าบวก เอช พี หนึ่งพัน นะมือโอ้โหบวกฮิตสี่สิบอยู่นะเยอะกว่า Inventor ประมาณสิบห้าเนาะ Inventor มันบวกสามสิบห้าอันนี้นะอันนี้เป็นประดับนะครับอันนี้เป็นแหวนครับบวกคิสองนะครับแล้วก็ เอช พี สามร้อยครับประมาณนี้อ่าขอบทองครับผมระดับ rare นะครับ Special สามสิบห้า Special Deep Crit Damage ครับอันนี้สเปอ่าเหมือนกันเลยนะบวก เอช พี หนึ่งพันสามร้อยนะขอบทองมือบวกฮิตหกสิบนะครับอุ้ยเยอะอยู่นะหกสิบเลยนะประมาณนี้นะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดที่เว็บนี้ได้เลยนะทุกคนโอเคมีแค่นี้นะเฮ้ยแพทแพทนี้อัพอัพน้อยมากนะทุกคนที่จริงผมว่าจะซื้อไอ้พวกนึกว่าจะมีพวกเอ่อพวก costume เข้ามาขายเข้ามาขายใน ดี อี Shop นะทุกคนแต่ไม่มีครับผมว่าจะเปลี่ยนเซตนะครับเปลี่ยนชุด cast อะนะครับแต่ไม่มีขายนะไม่ได้เอาเข้ามานะเออน่าเสียดายเหมือนกันนะ <laughs> ผมว่าผมจะลองทำไอ้นี่ไว้เนี่ยขุดคูณสอง หกวันเนี่ยมันได้วันละกี่ชั่วโมงวะเนี่ยวันที่สิบสามกับ วันที่ สิบห้า ขุดได้ สอง ชั่วโมงเนาะนอกนั้นก็วันละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมว่าเนี่ยผมว่าจะรวมกันทั้ง หก วันเนี่ย ขุดมันกี่ชั่วโมงวะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง หก วัน หก ชั่วโมงเหรอเออหกวัน หก ชั่วโมง rate คูณสองเนี่ยมาดูกันมันจะได้อะไรบ้างนะผมว่าจะลองทำนะมีใครอยากดูไหมนะอัปเดต patch นี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมปรับแก้ไอ้ที่ของมันไม่ควรจะเป็นก็ปรับให้มันควรจะเป็นเนาะแล้วก็เพิ่ม drop ของเซต General นะครับเซตจีนนะครับประมาณนี้แหละนะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมและส่วนโปรโมชั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผมอย่าลืมไปแลกโปรโมชั่นกันนะผมวันนี้วันสุดท้ายเนาะแล้วก็โปรโมชั่น สี่สิบสี่ บาทได้ใบกันแตก หนึ่ง ใบ แล้วก็ใบบวก หก ใบนะครับเอ้ยใช่ไหมน่าจะใช่นะใบบวก หก ใบนี่นี่อันนี้กิจกรรมนี้ อันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะเอ้ยถึงวันที่ สามสิบ มิถุนามิถุนายนเออเดือนนี้มีมี สามสิบ วันลืมเลย อย่าลืมไปเติมกัน อย่าลืมไปแลกกันนะครับผม สี่สิบสี่ บาทเนี่ยของที่ได้รับเนี่ย เอส พี สามสิบ อัน เอส พี สามสิบ อันนะครับใบบวก หก อันกันแตก หนึ่ง อันนะ อันนี้หมดเขตสิ้นเดือนครับ ส่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ หมดวันนี้ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ประมาณนี้เวลานี้เหมือนกันนะครับโอเค patch นี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะ อ่ะโอเคทุกคนฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะมาแชร์ข่าวสารให้กับคนที่พักเรื่องเล่นเกมนี้ไปก่อนหรือว่าอาจจะกลับมาเล่นก็เห็นคลิปนี้อาจจะพักไปก่อนอีกแหละผมว่า <laughs> นะเพราะว่าไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจที่ดึงดูดผู้เล่นสักเท่าไหร่นะแพทนี้นะไข่เออไข่ก็เอาออกจาก ดี อี Shop แล้วนะสำหรับไข่เนี่ยมีคนเปิดอยู่นะไข่ก็เอาออกแล้วนะครับตอนนี้ M เออราคา M มาดู M วันนี้เหลือ M ละหนึ่งร้อยสามสิบครับทุกคนโอเคถือว่าลดไปเยอะเมื่อวาน M ละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับวันนี้เหลือ M ละหนึ่งร้อยสามสิบคลิปตกปลาผมยังไม่ได้ลงเลยตกปลาเบ็ดอลูมิเนียมนะครับน่าจะลงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้มันหนึ่งทุ่มแล้วเนาะแล้วก็จะลงคลิปนี้ประมาณสัก สองสามทุ่มนะครับทุกคนทำคลิปช้าหน่อยนะขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆครับอัปเดตข่าวสารเช้าไปหน่อยนะถ้าใครอยากแบบ ได้รับข่าวสารเร็วๆเลยนะติดตามที่หน้าแฟนเพจ Zone โฟร์ Extreme เลยนะครับเวลาอัพแพชเราก็กดเข้ามาเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้ปั๊บ เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาอ่านนะติดตามกิจกรรมนะพยายามติดตามกิจกรรมนะทุกคน โอเคประมาณนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าเป็นประโยชน์กับใครหรือใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าไม่ถูกใจใครก็ผิดพลาดประการใดขอขอไปท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับใครไม่ชอบกดไม่ชอบมาเนาะโอเคสำหรับวันนี้เช่นเคยครับต้องลาทุกๆคนทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว